สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ADV350 ที่ผมนั้นได้ใช้ไปเป็นระยะเวลา 1 ปีแล้ว มีข้อเสียและข้อดีอะไรบ้างที่ผมเจอ ในการใช้ ขับท่องเที่ยวเป็นสัดส่วนใหญ่ ขับในเมืองบ้างเล็กน้อยนะครับ อันนี้ผมขึ้นไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวนะ หลังจากที่ผมใช้รถมาและสัมผัสรถมานะครับ ผมก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆและสมาชิกท่านอื่นนะครับ อาจจะมีถูกบ้างผิดบ้างยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ อันนี้ใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยนะครับที่ ใช้รถมานะครับ เรื่องแรกเลยนะครับที่ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอาการสั่นของผมไม่แน่ใจว่าเป็นตรงชิวหรือว่าเป็นตรงที่เปิดเบาะนะครับ เวลาตกหลุมอะไรเงี้ยมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กเงี้ยครับ ตอนเนี้ยรถผมอะไม่เจออาการนั้นแล้วนะ ผมเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ กาวสองหน้าครับ ไปแปะไว้ตรงที่เปิดเบาะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้มันไม่ดังแล้ว แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือชิวผมก็ลองอะไรใสๆอ่ะเขาเรียกว่าลูกยางใสๆครับ ลองไปมันก็ไม่ดังนะครับ ตอนนี้แต่ก่อนหน้านี้ผมว่ามันดังนะ แต่ผมจำความรู้สึกนั้นไม่ได้แล้วตั้งแต่รับรถมาก็นานแล้วเป็นปีแล้วผมแปะไว้จนลืมไปเลยครับ จนมาเห็นของเพื่อนสมาชิกท่านอื่นเขาถามว่ามันดังผมก็เลยอยากให้ลองดูนะว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับ ข้อต่อไปนะที่ผมเจอก็คือ ผมพูดถึงข้อเสียก่อนแล้วกันที่ผมเจอนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องผมว่าลมชิวอ่ะมันสั้นเกินไป สำหรับผมนะครับ เพราะว่าผมอ่ะน้ำหนักเยอะเอ้ยไม่ใช่น้ำหนักเยอะ ผมอ่ะตัวสูง 180 นะครับ มันก็เลยทำให้ชิวอ่ะปะทะตรงบริเวณหมวกและตัวเล็กน้อยนะครับ อันนี้ผมขอเปรียบเทียบกับ Forza หน่อยแล้วกัน เพราะว่าผมเคยขับ Forza ของเพื่อนนะครับ ถ้าเทียบกับ Forza ครับ Forza จะขับแล้วลมอ่ะไม่โดนตัวนะครับ ถ้าเปิดชิวสูงสุด อย่าง ADV เปิดชิวสูงสุดอ่ะมันจะโดนตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่ผมเจอนะครับ และเรื่องต่อไปก็คือเรื่องอัตรากินน้ำมันเลยกัน ผมขอพูดเรื่องนี้ก่อน เพราะว่า ผมก็เคยซีเรียสกับเรื่องอัตรากินน้ำมันมาเยอะพอสมควรนะครับ ทุกวันนี้ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่แล้วครับ เพราะว่า ถ้าขับประมาณ 60 70 80 อย่างเงี้ยครับประมาณ 70 80 อ่ะ ผมจะได้อัตรากินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 32 31 กิโลต่อลิตร อันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าผมน้ำหนักตัวเยอะซ้อน2อย่างทริปล่าสุดอะที่ผมไปเที่ยวกันก็ขับอยู่ที่ 80 มันก็ได้อยู่ที่ 31 โลลิตร ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในการแบก 200 กว่ากิโลนะ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะตอนนี้นะครับ แต่ถ้าขับเร็วก็คือประมาณ 120 ยาวๆเงี้ยเส้นเอเชีย ผมจะได้ประมาณ 25 24 โลลิตรนะครับ ถ้าขับเร็วๆนะครับ แต่ถ้าขับช้าๆมันก็ประหยัดอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเราไม่รีบมากค่อยๆบิดนะครับ แล้วต่อไปที่ผมเจออีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องแตรรถนะครับ แตรรถเนี่ย ถ้าเราไม่ติดอะไรเพิ่มอ่ะ ผมคิดว่ามันเป็นการกดแตรที่ยากมากเลยนะสำหรับผมอ่ะ เพราะว่าปุ่มมันเล็กครับ เราต้อง เราต้องติดตั้งปุ่มเพิ่มให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อสัมผัสไปแล้วมันจะได้กดได้ง่ายขึ้นนะครับ ข้อเสียที่ผมเจอตั้งแต่หลังใช้รถมานะครับ ก็จะมีเรื่องน้ำมันหล่อเย็นละกัน ผมขอพูดถึงเรื่องน้ำมันหล่อเย็นหน่อยแล้วกันนะครับ เวลาเราเดินทางไกลเราก็ต้องเช็คน้ำมันหล่อเย็นใช่ไหมครับ ถ้าเราเติมเกินไปนิดหน่อยอ่ะ มันก็จะล้นออกมาจากด้านข้างนะครับ แต่มันก็ไม่มีผลเสียอะไรนะ ที่ผมใช้รถมา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโช้คหน้านะครับ ที่ผมจะมาพูดถึงก่อนอันเนี้ยผมก็คือใช้โช้คธรรมดานี่แหละ แต่พอผมมาเปลี่ยนเป็นของ YS แล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันดีกว่าโช้คเดิม หน่อยหนึ่งเลยนะครับ แบบหน่อยหนึ่งตรงที่อาการสั่นอ่ะมันจะหายไปนะครับ ถ้าถามว่าอาการสั่นคือยังไง มันจะเป็นเหมือนแบบเวลาเราขับไปแล้วมันเหมือนมันกระแทกขึ้นมือแบบมันสั่นแปลกๆครับ แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ มันไม่ได้แย่มาก แต่มันก็ไม่ได้ดีกว่าโช้ค YS ที่ใส่มานะครับ ผมว่าใส่แล้วมันดีขึ้นแล้วกันผมบอกงี้ดีกว่า แล้วก็โช้คหลังสำหรับใครที่มีคนซ้อนนะครับ ถ้าคนซ้อนของคุณแบบไม่ซีเรียสเรื่องกระแทกขึ้นหลังนะครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะเปลี่ยนเป็นของ YS เหมือนกันอะโช้คเดิมอะเวลาเดินทางไกลนะครับ เหมือนกับว่ามันกระแทกแล้วมันปวดหลังนะครับ เวลาตกหลุมอะไรแบบนี้นะครับ แต่พอมาเปลี่ยนเป็นของ YS แล้วมันก็มันไม่กระแทกขึ้นหลังนะสำหรับคนซ้อนนะครับสำหรับคนขับมันก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะสำหรับผมอะแต่ผมจะรู้สึกกับเรื่องโช้คหน้ามากกว่า ผมซีเรียสกับโช้คหน้ามากกว่านะครับ แต่พอเปลี่ยนมาแล้วก็ดีขึ้นนะครับ มันจะเก็บรายละเอียดหลุมได้ดี ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะเรื่องรถอะก็มันเหมือนรู้สึกว่าซ้ายกับขวามันจะเด้งแบบไม่พร้อมกันละ มันจะตึ๊บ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 ไปแบบ นุ่มนวลขึ้นนะครับ โห บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ ข้อที่ผมจะพูดอีกเรื่องนึงก็ ไม่มีแล้วนะสำหรับรถผมที่ผมเจอมาเรื่องปัญหาจุกจิกเรื่องเครื่องไม่มีเลยนะครับ เรื่องท่อก็ไม่มีนะก็จะมีแค่เรื่องอัตรากินน้ำมันที่มันกินน้ำมันมากกว่าฟอร์ซ่าเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เรื่องลมที่มันมาปะทะตัว แล้วก็เรื่องแต่นะครับ แต่กดยากบ้างจริงนะที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ที่ผมจะพูดถึงเรื่องโช้คก็แล้วแต่นานาจิตตังของใครนะครับ ถ้าใครชอบแบบไหนก็แบบนั้น ก็คร่าวๆสำหรับผมเรื่องปัญหาก็ไม่มีแล้วนะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกชุดข้าง เรื่องกรองเงี้ยมันก็เป็นปกติของรถออโต้แล้วครับที่เราต้องหมั่นดูแลหน่อย เรื่องอาการสั่นผมขอพูดเรื่องชุดข้างหน่อยได้ไหมเพราะว่าเวลาผมล้างชุดข้างกันนะ อย่างล่าสุดอย่างที่ผมไปล้างชุดข้างกับร้าน ID กลาดมานะครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งมาเกือบจะ 2,000 โลแล้ว ผมรู้สึกว่าอาการสั่นอ่ะมันน้อยลงกว่าเดิมนะครับ ปกติอ่ะถ้าผมขัดกันเองอ่ะหรือว่าแบบแค่เป่าฝุ่นแบบเอากระดาษทรายไปขัดมันนะผมรู้สึกว่ามันใช้ได้แค่วัน2วันนะครับ มันก็กระตุกแบบกระตุกหนักอ่ะแบบตึกตึกตึกแบบกระตุกแรงกว่าครับ แต่พอไปล้างที่ร้าน ID กลาดแล้วอ่ะมันไม่กระตุกแรงเหมือนเดิมนะ มันกระตุกก็จริงนะครับ แต่มันไม่กระตุกมากอ่ะ มันพอรับได้ครับ แบบมันเบามากมันอึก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 เบามากนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกสำหรับเพื่อนสมาชิกแล้วกันผมบอกไว้ก่อนว่า คลัตช์ผมก็คือคลัตช์เดิมแล้วก็กระโหลกคลัตช์เดิมนะครับข้อเสียอีกเรื่องนึงเลยที่ผมเจอตอนนี้ก็คือเรื่องการล้างรถนะครับการล้างรถเนี่ยมันเป็นซอกเล็กซอกน้อยซึ่งล้างยากมากเลยนะมันต้องค่อยๆล้างต้องค่อยๆเก็บรายละเอียดนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากให้รถดูเก่าก็นั่นแหละครับล้างยากหน่อยโอเคครับสำหรับข้อเสียที่ผมเจอตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ มันก็ไม่มีข้อเสียเพิ่มเติมแล้วแหละที่ผมใช้รถมา1ปีนะครับต่อไปผมก็จะมาพูดถึงเรื่องข้อดีของมันแล้วกันไม่รู้ว่าเรียกเป็นข้อดีได้หรือเปล่าก็อาจจะได้แหละผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าข้อดีของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ผมขอพูดเปรียบเทียบกับ Forza แล้วกันนะเพราะว่าผมเคยขับ
เขาใส่หมวกอันเนี้ยมืดตึบเลย
Forza ของเพื่อนถ้าพูดถึงเรื่องความสบายผมยังตอบไม่ได้นะเพราะว่าผมขับ
แต่ก็ตกทิ้งทิ้งเลย
Forza ของเพื่อนมันก็เป็นระยะทางสั้นๆนะครับแต่แฮนด์ Forza กับแฮนด์ ADV อ่ะเวลาจับก็ไม่เหมือนกันแล้วนะ อันนี้ผมขอตัดไปแล้วกัน ส่วนข้อดีของรถอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องโช้คหลังที่มันสูงและก็โช้คหน้าที่มันมีระยะยุบเยอะกว่า Forza แล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่าเวลาเราใส่กล่องกันนะหน้าผมอะมันจะไม่ค่อยสะบัดเท่ากับของ Forza นะครับ ถ้า Forza เนี่ยถ้าเราขับแบบปล่อยมือแป๊บเดียวอะมันก็สะบัดแบบแรงเลยนะอย่างของ ADV ของผมนะผมใส่ความสูงเท่าเดิมนะครับมันปล่อยมือได้แต่มันก็ไม่ได้ปล่อยแบบปล่อยถาวรนะแบบปล่อยแป๊บเดียวอะได้นะครับแต่มันก็ส่ายนะแต่มันไม่ได้ส่ายมากมันไม่ได้ส่ายมากแล้วกันผมพูดอย่างนี้ดีกว่ามันก็จะมีข้อดีอยู่ตรงนี้เล็กๆน้อยๆผมไม่รู้ว่ามันเรียกข้อดีได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ต่อไปอีกอันนึงของ ADV ที่ผมเจอก็คือขับสบายไหมมีคนถามถ้าถามผมขับสบายไหมผมว่ามันก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ว่าขับคันอื่นมันสบายหรือเปล่าแต่ว่าผมขับไปล่าสุดก็คือไม่ใช่ล่าสุดทริปที่ผมขับไปไกลที่สุดก็คือไปชุมพรแล้วกันนะ750โลไปกลับก็ 1,500 โลถามว่าเมื่อยไหมมันก็เมื่อยทุกคนเลยครับผมว่ารถอะไรมันก็เมื่อยหมดเนี่ยแต่ว่า มันก็ไม่ถึงขั้นแบบผมก็บอกไม่ถูกอ่ะมันก็ไม่ได้แย่มากแล้วมันก็ไม่ได้ดีมากมันก็ปวดก้นเหมือนกัน แต่มันก็ไม่เมื่อยแขนนะแต่มันปวดก้นครับมันแบบขับนานๆนะมันก็ต้องปวดก้นเป็นธรรมดาแหละมั้งผมก็ว่านั่นแหละข้อดีต่อไปก็คือก็เรื่องโช้คหน้าโช้คหลังนี่แหละที่ผมจะพูดนะครับโช้คหน้าโช้คหลังผมคิดว่ามันก็ใช้งานได้ดีกว่า Forza แล้วกันอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับผมคิดว่ามันระยะยุบมันเยอะกว่าแล้วก็หลังมันสูงกว่ามันก็น่าจะเรียกเป็นข้อดีได้แหละมั้ง น่าจะนะส่วนเรื่องอัตราแรงบิดนี่ผมก็ว่ามันก็ถือว่าตอบโจทย์ผมนะผมขึ้นเขาขึ้นภูทับเบิกมันก็ยังไหวนะครับซ้อน2 200โลก็โอเคไม่มีอะไรต้องกังวลเท่าไหร่เรื่องไฟหน้าผมว่ามันสว่างดีนะถ้าเราปรับตั้งแล้วอะผมใช้ไฟหน้าแบบไม่ต้องเปิดไฟสปอตไลท์ก็ได้นะครับถ้าไม่ได้ไปทางที่มันไม่มืดมากหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ใช้สปอตไลท์เลยนะครับแต่ผมคิดว่าถ้านั่งของ Forza ขาผมมันจะเหยียดได้ไกลกว่าเหมือนแบบข้างบนมันเหยียดขึ้นไปได้อีกอะอย่าง ADV มันกระชับกว่านะครับคร่าวๆก็ที่ผมขับรถมา1ปีก็ใช้ไปประมาณ 13,000 โลเองนะก็ไม่เจอข้อเสียอะไรเลยนะครับก็จะมีแค่นั้นแหละที่ผมพูดมาข้างต้นข้างแรกนะครับส่วนข้อดีก็อย่างที่ผมบอกครับผมว่ามันก็ขับสบายในระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ใช่ที่สุดของรถแหละครับเพราะว่ามันทุกคนมันก็ต้องเมื่อยหมดแหละขับนานๆนะครับอันนี้ก็นานาจิตตังส่วนเรื่องการมุดในเมืองรถติดผมก็ถือว่าผมทำได้ดีนะมันก็ไม่ได้มุดยากอะไรนะครับสำหรับผมที่ผมขับมาที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนคลิปนี้ผมก็จะมาพูดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่แหละเกี่ยวกับรถที่ผมใช้มา1ปีอันนี้ผมว่ามันก็แล้วแต่ดวงคนด้วยนะบางคนเขาก็เจอเรื่องหมุดชามขาดแล้วก็เรื่องอะไรนะน้ำหล่อเย็นซึม เรื่องเสียงก๊อกแก๊กบางคันก็ไม่เจอผมก็ไม่รู้เหมือนกันประกอบมายังไงนะถ้าพูดถึงเรื่องหมุดชามขาดผมก็ยังไม่เจอนะเพราะว่าตอนนี้ผมไปย้ำหมุดมาตอน 4,000 โลครับกับอู่บ้านสวนแล้วก็เปลี่ยนชามมาด้วยก็สำหรับคลิปความรู้สึกที่ใช้มา1ปีก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากรู้อะไรหรือสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้นะครับเดี๋ยวผมมาตอบให้รถออโต้เอาจริงผมคิดว่ามันขับสบายนะในความคิดผมว่าก็คือเราบิดอย่างเดียวแต่ผมขอไม่ชอบอย่างหนึ่งตรงที่ชุดข้างเนี่ยนะครับมันเราต้องดูแลมันบ่อยแล้วก็ต้องหมั่นตรวจเช็คครับแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปความรู้สึกเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะทำอะไรหรือว่าเที่ยวไหนก็ลองคอมเมนต์มาครับเพื่อจะไปหาเพื่อนๆสมาชิกท่านอื่นโอเคครับสำหรับคลิปนี้หมีรีวิวขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงครับที่ผมเจอข้อเสีย เวลาเอาขาตั้ง ไปเปื้อนดินแล้วคุณเตะมันขึ้นปุ๊บ เห็นปะ ขี้ดินมันจะมากระแทกตรงนี้นะ แล้วมันทำให้รถเราเปื้อนนะครับเนี่ยเห็นปะถ้าเช็ดไม่ค่อยออกเลยนะพวกเนี้ย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง ช่องใส่ของตรงนี้ มันล็อกไม่ได้นะครับใครเปิดก็ได้ไม่ควรเอาของมีค่าไว้ด้านในนะครับ